ก็เรื่องฝรั่ง ฝรั่งชอบเดิน เดินออกกำลังกาย พี่น้อง ภูมิอากาศบ้านเพิ่นเนาะ มันไม่ได้ร้อนอบอ้าว เหมือนบ้านเรา เวลาย่างนี่ ย่างไกลปานใด อย่าง Lunee ย่างกับปีเตอร์นี่ ถ้าวันไหนเราว่างเนาะแล้วแดดออก ดีใจ มันสิดีใจว่ามื้อนี้แดดออก ถ้าบ่มีนัดบ่มีหม่องแนวไปจั่งซี้ก็สิพากันออกไปย่างชายหาดเนาะค่ะ บางทีก็เดินเลยไปถึงทะเลสาบ ย่างไปกลับกับประมาณ 5 กิโลอยู่เด้พี่น้อง ทั้งไปทั้งกลับเนาะ 2 กิโลกว่านะ กลับมาอีกจั่งซี้เนาะ ประมาณนั้นอยู่เด้ค่ะ พอเดินชายหาดเนี่ยเหมือนจะบ่ยาว แต่ว่าชายหาดมันเป็นเวิ้งเนาะ มันเป็นอันนี้จั่งซี้นะ เฮาก็ย่างเรื่อยๆจั่งซี้ แต่ว่าแดดออกปานใดก็ตาม อากาศมันไม่ได้ร้อนมาก อย่างวันนี้แดดทั้งวันเลย 19 องศา ชวนกันไปย่างอยู่ มื้อเช้าเนี่ยชวนลาวแดดออกเฮาไปย่างเนาะ อยากเฮ็ดคลิปนะ <laughs> ลาวเลยว่ามันลม เทิงคนหลาย มื้อนี้วันหยุดเสาร์อาทิตย์เพิ่นว่า คนมันหลาย แล้วมันเป็นวันหยุดยาว พรุ่งนี้วันจันทร์ก็เป็นวันหยุด เขาเอิ้น Public Holiday เป็นวันหยุด หยุดยาวของออสเตรเลียนี่วันหยุดหลายหลายพี่น้อง เขามีเวลาทำงานหน่อยๆหนึ่ง แต่ว่าเขาก็มีเงินเนาะ <laughs> เขาคือได้เงินค่ะ เขาคืออันนี้แต่แถมสินะ เขาไม่ได้ทำงานนานไหม วันหยุดยาวนี่จะเยอะมาก ถ้าช่วงวันหยุดยาวนี่ ทุกชายหาด แล้วก็โดยเฉพาะริมทะเลสาบที่ Lunee ถ่ายคลิปนกกระทุงบ่อยๆ บางหันมันสิเป็นสนามหญ้า เป็นสนามเด็กเล่นเนาะค่ะ กินพื้นที่ยาวเป็นกิโลอยู่นะคะ เฉพาะมุมนี้นะคะ คนสิหลาย เพราะว่ามันเป็นกิจกรรมครอบครัวเนาะ คนก็สิพาแบบครอบครัวลูกเต้าจั่งซี้นะ เด็กก็จะมีสนามเด็กเล่นจั่งซี้แหม เล่นอยู่สนามเด็กเล่น ผู้ใหญ่ก็นั่งคุยกัน เดินออกกำลังกาย ปิกนิก มันก็จะมีเตาย่างบาร์บีคิวให้ย่างฟรีเนาะ แต่ว่าที่นี่จะมีวินัยเนาะ ความมีวินัยของเขาเนาะค่ะ ถึงคนจะเยอะ เตาย่างบาร์บีคิวนี่ คนจะรอคิวกันเยอะจั่งซี้ แต่ว่าพอย่างเสร็จเขาก็เก็บ เช็ดทำความสะอาดหน้าเตา เตามันเป็นสแตนเลสเนาะพี่น้อง คนต่อไปก็เข้าไปย่างต่อเลยจั่งซี้แหม ย่างเสร็จเขาก็เก็บ ทำความสะอาดหน้าเตา เก็บเรียบร้อย คือที่นี่เนี่ยจะไม่มีขยะ คนสิหลายปานใดก็ตามพี่น้อง สนามหญ้าเขานี่พอคนกลับ จะไม่เห็นขยะ จะไม่มีขยะ เขาสิเก็บขยะนี่ลงถังขยะ บางทีแบบว่า เราก็จะมีนัดกันบ่อยกับลูกๆเพิ่นจั่งซี้ค่ะ บางทีเขาเห็นขยะคนอื่น แบบมันอาจจะปลิวมาหรือหยังซี้เนาะ เขาก็เก็บลงถังขยะนะคะ นี่คือวินัยของบ้านเขา เขาสิบ่นิ่งเฉยว่าบ่แม่นขยะฉันบ่แม่นถุงฉันเด้นี่จั่งซี้นะ ผู้ใดเฮ็ดมาไอ้นั่นจั่งซี้เขาเห็นเขาจะเก็บลงถังขยะเลย อันนี้คือแบบแล้วสนามหญ้าที่คนไปทำกิจกรรมร่วมกันเนี่ยเนาะ กว้างแต่ละที่เนี่ยกว้าง แต่ว่ามันจะไม่รกไม่สกปรกมันไม่มีขยะ พี่น้อง เป็นเขาเรียกว่าความมีวินัยตรงเนี่ยทำให้พื้นที่เขาสะอาด สะอาดสะอ้าน สนามหญ้าก็บ่รกจั่งซี้เนาะ มันก็เลยทำให้ทุกที่น่าไปพักผ่อนจั่งซี้แหม ความมีวินัยของเขานี่ ความสะอาดการจัดเก็บขยะอีหยังเสียเนาะ กินแล้วเขาก็เก็บกันหยังซี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ที่จริงว่าจะพูดเรื่องอันฝรั่งชอบเดิน เห็นเขาคุยกันนะอันไปไสมีแต่ย่างบ่แม่นบ่มีเงินติจั่งซี้นะ <laughs> ประหยัดเงินหลายติจั่งซี้นะ บางทีฝรั่งไปเที่ยวบ้านเราเขาก็ติดเดินอยู่นะคะ จั่งพ่อใหญ่นี่ถ้าบ่พาเราบ่มีหม่องย่างหลายเราก็เบื่อจั่งซี้แหมค่ะ อยู่บ้านเราจะต้องไปเดินออกกำลังกายอยู่สนามทุ่งสร้าง แล้วก็บึงแก่นนครยามมื้อเช้ายามมื้อแลงซี้เนาะสองสามรอบเลยนะคะเฮาเนี่ยเมื่อย <laughs> แต่เพิ่นนี่บ่เมื่อย ฝรั่งนี่ชอบเดินนี่ไม่เกี่ยวกับว่ามีเงินหรือไม่มีเงินนะคะ คนที่เขาชอบเดินออกกำลังกายนี่ เขาก็จะเดินเป็นหลัก เขาสิบ่อย่างเราเราติดเนาะสิไปไสนี่ ถ้าเราไม่ขับรถไปเราก็จะนั่งแท็กซี่อยู่เมืองไทยเนาะแต่ว่าอยู่นี่จะไม่เป็นแบบนั้น จะเดิน